เกิดอะไรขึ้นครับพี่การสำหรับเกมนี้ที่ต้องได้3คะแนน
ก็เดี๋ยวคงต้องกลับไปดูภาพช้าในหลาย ๆ จังหวะของการตัดสินวันนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงแล้วเราก็ต้อง คงดูในเรื่องของการเข้าทำของเราวันนี้ ก็วันนี้เราก็มีโอกาสทำได้หลายลูกแต่เราจบไม่ได้เองนะครับ อย่างที่เห็นกันก็วันนี้ประตูเขาก็เซฟลูกโหม่งของเราลูกอะไรของเราก็ 3-4 ลูกด้วยกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ ยังต้องกลับไปดูนะครับไฮไลท์วันนี้อีกทีนึงว่าในจุดที่จะต้องเป็นลูกโทษ 2-3 ลูกนะมันเป็นยังไงสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็เราความรู้สึกว่าเราอาจจะคัดค้านนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังมองว่า ถ้าวันนี้ประสิทธิภาพในเกมรุกเราดีกว่านี้มันน่าจบตั้งแต่ 2-3 ลูกแรกที่เราทำได้แล้ว แต่คราวนี้เนื่องจากว่าวันนี้เรามีโอกาสเยอะเราทิ้งโอกาสลงไป ซึ่งถ้าถามกลับมาว่าเขามีโอกาสไม่กี่ครั้ง ก็ต้องยอมรับว่า ไม่กี่ครั้งที่เขาทำได้เนี่ยเขาสามารถสร้างได้2ประตูก็ต้องถือว่าเขาทำมาดีนะครับเครดิตในเกมรับเขาดี แล้วก็ในการจบสกอร์วันนี้ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีมากครับ
ครับผมก่อนที่จะจบเลกแรกครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะรู้สึกว่า หลายๆตำแหน่งก็ยังคงจะต้อง มีการแข่งขันกันอีก
ครับก็อย่างที่เห็นวันนี้ นะครับเซนเตอร์เราเจ็บหมดเลย ทั้งทศพลลาเทศนะครับทั้งไพโรจน์โสคำเจ็บหมดเลยทำให้เราเสียโควต้าไปเราต้องเอาแบ็คอาทิตย์เข้าไปยืนเพื่อที่เราจะต้องเปิดเกมรุกกับเขาวันนี้นะครับก็จะต้องใช้โควต้าต่างชาติในแดนหน้า ซึ่งในครึ่งแรกก็สามารถทำได้ดีนะครับในครึ่งหลังก็อย่างที่เห็นก็หมดเรี่ยวหมดแรงกันไป แล้วก็เลยทำให้เป็นที่มาถึงการที่ไม่คมพอที่จะทำการเปลี่ยนแปลงนี้ ผมมองว่านักเตะอยู่ในสภาพที่หายเจ็บกลับมาตัวหลักกลับมาหลายๆคนก็น่าทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับรวมถึงดัสกรที่ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับวันนี้วุฒิชัยทาทองลงไปก็มีอาการเจ็บข้อเท้าเล็กน้อยรวมถึงตังที่วันนี้เปลี่ยนออกก็มีอาการเจ็บข้อเท้าเช่นกัน นะครับก็หลายๆคนมีอาการบาดเจ็บนะครับก็ช่วงนี้แมตช์มันถี่3วันหน3วันแมตช์หนึ่งว่านั้นมันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันอาเกรก็จะมีอาการล้าและบาดเจ็บมากเพราะนั้นช่วงนี้เราก็เช็คนักเตะที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดเพื่อที่แมตช์วันพุธนี้ที่เราจะต้องไปเยือนครับ
เกมวันพุธมองยังไงครับพี่การเพราะว่ามันเป็นเกมเหย้าเยือน
ก็ เป็นเกมที่เย่าเยือนอย่างที่บอกนะครับเป็นเกมแท็กติกเป็นหลักนะครับเพราะนั้นใน วันพุธที่จะไปถึงเนี่ยเราก็จะใช้ชุดผู้เล่นที่ดีที่สุด ลงในสนามเพื่อที่จะ ไป สู้กับเขาเพราะว่าการไปเยือนก่อนแน่นอนครับถ้าเราการเล่นเหย้าเยือนถ้าเราไปเยือนก่อนแล้วเราสามารถตุนสกอร์กลับมาได้ก่อนหมายความว่าการที่กลับมาในบ้านเราเราก็มีโอกาสได้เปรียบมากขึ้นอีกนิดมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะนั้นผมมองว่าในแมตช์ที่จะไปเยือนเนี่ยก็คงเอาผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บลงสนาม
ครับผมเส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ แต่ว่าอันดับ ของทีมไล่ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทีมก็คงจะต้องมีการปรับแล้วก็แก้ไขกันในเกมที่เจอแบงคอก
ครับเราก็ยังนำอยู่นะครับถามว่าเรายังนำอยู่ไหมเราก็ยังคง นำอยู่นะครับในแต้มตอนนี้ผมมองว่าปีนี้มี 20 ทีมการแข่งขันมันสูงขึ้นเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าทีมอันดับล่างๆวันนี้มาพลิกชนะทีมใหญ่ๆหลายทีมนะครับรวมถึงวันนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่า ทีมหัวตารางวันนี้ไปเยือนใครก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ว่าทีมไหนที่หัวตารางอยู่ในบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนั้นผมมองว่าในทุกๆแมตช์ต่อจากนี้มันจะเริ่มยากขึ้นเลยเพราะหลายๆทีมเริ่มเข้าที่เข้าทางและ20 ทีมหนทางอีกยาวไกลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน short term ของเราตอนนี้ผมมองว่าเราต้องวางเป้าว่าเราต้องแชมป์เลกแรกให้ได้ซะก่อนนะครับแล้วในเลกที่2ก็จะมาพูดถึงตัวผู้เล่นตำแหน่งและก็การทดแทนในผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆที่จะต้องเอามาซื้อเพิ่มเสริมตรงไหนและจุดไหนเราต้องการบ้าง